10 ปีล้ำ 20 ปีล้ำจังเห็นกวางมายามมัง ข้าวขึ้นเล้าจังเห็นหน้าเจ้าเทื่อเดียว สวัสดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องทาง สปป.ลาว และกะพี่น้องคนไทยและกะต่างประเทศ มื้อนี้กะดีครับ เอาหยังมาให้เบิ่งครับ มื้อนี้มาสอนเทคนิคดีๆ นี่สิเฮ็ดตัวนี้แหละครับ ถักกรอบวัตถุมงคลแบบง่ายๆ ครับ แบบง่ายๆ สไตล์ผม สิ่งที่ต้องเตรียมครับ นี่ครับ อาจสิเป็นพระ มื้อนี้ผมสิถักกรอบพญานาคครับ พญานาคราชครับ อันเพื่อนๆ มีวัตถุมงคลหยังสิเอามาถักกะ หยิบขึ้นมาเลยครับ หยิบขึ้นมาเตรียมตัวครับ เตรียมตัวถัก สไตล์ผมก็คือเน้นการเฮ็ดง่ายๆ ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้เข้าใจนำเนาะครับ อันแบบยากๆ ครูบาอาจารย์เพิ่นก็เฮ็ดไปหลายแล้ว เฮาก็ไปเบิ่งได้ครับ แต่ว่ามื้อนี้สิสอนแบบสไตล์ง่ายๆ ครับ เพราะว่าเทื่อพี่เทื่อน้องอยากเฮ็ดใส่เองครับ อยากถักลองเบิ่งนะครับ มันเป็นเบื้องต้น เบื้องต้นในการถักกรอบพระแบบง่ายๆ ครับ บ่ต้องยุ่งยาก นี่ครับ มื้อนี้ผมใช้เชือกเทียนเบอร์ 2 สีดำนะครับ นี่สีดำ มื้อนี้สิเอาอันพญานาคมาถักครับ นี่เลี่ยมกรอบไว้ก่อนจังซี่แหละครับ มาเตรียมตัวกันเลย นี่ เอาเชือกเทียนนี่ครับ มา นี่ สิ่งที่ต้องเตรียมก็เชือกเทียน หรือผู้ใดสิใส่เชือกแนวอื่นลองถักเบิ่งก็ได้ครับ ก็อาจสิได้คือกัน นี่ครับ ผมก็มาขึงใส่ที่เดิมครับ <laughs> เพื่อนๆ สิขึงใส่นำกกเสากกหยังก็ได้ครับ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับ นี่แล้วก็ตัดพอสมควรล่ะพี่น้อง ผมก็กะเอาเด้ บางคนว่ายาวเท่าใดอีหยังสินะ ผมว่าผมกะเอาโลดครับ กะเอา ให้มันเหลือดีกว่ามันขาดเด้อครับพี่น้อง อย่าให้มันได้ต่อนี่ครับ แล้วก็เผื่อยาวแน่ก็ได้อยู่ดอกครับ นี่ขึงให้ตึงครับ ขึงให้ตึง นี่ตึงแบบนี้พี่น้อง นี่ตึงแบบนี้ ขึงให้ตึง ขึงให้ตึง นี่ผมก็สิเอากระป๋องแป้งเก่าๆ หรือว่าเพื่อนๆ สิเอาอีหยังก็ได้มาดันมันให้มันตึงครับ นี่ให้มันตึง ดันล็อกมันไว้ล่ะ นี่ อันนี้ก็ผูกใส่กับแอวเจ้าของ นั่น ให้มันขึงให้มันตึง อันดับแรก นี่ขึงตึงแล้ว ต่อมาเฮาก็ตัดเชือก ตัดเชือกไว้ โตสิมาถัก อันนี้โตขึง นั่นครับ ตัดเชือกก็ให้มันยาว กะว่ามันได้กรอบมันล่ะพี่น้อง เผื่อยาวคือผมว่าล่ะ ผมก็บ่ได้กะคือกันนี่ครับ นี่เฮ็ดทบเป็นสองทบจังซี่แม่นบ่ บาดนี้ก็สอดเข้านี่ สอดเข้าไปเลย ง่ายๆครับ เทคนิคแบบนี้ง่ายๆนี่ครับ คอยเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อ อาจสิช้าแหน่สำหรับคนที่เพิ่นบ่ทันใจ <laughs> ต้องคอยเฮ็ดครับ มันจั่งสิเข้าใจ เพราะว่าคนก็ว่านี่ครับ ขึงแบบนี้ซื่อๆ นี่ นะ นี่ หลังจากนั้นก็มาแบ่งเชือกออกนั่น ก็สิเป็นคล้ายๆ สองเส้นนะ พอเข้าใจอยู่แม่นบ่พี่น้อง เดี๋ยวผมจับมุมกล้องดีๆ ก่อน เดี๋ยวอันกล้องผมมันสิปีนเผาลง <laughs> นี่ครับ ดึง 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 ดึงเข้ามา หน้าสิแคบสิน้อยนี่ อยู่กับกรอบพระนำเด้อครับ ความหนาของกรอบพระนี่ครับ เฮาก็ดึงมาก่อนนี่ ล็อกมันไว้ก่อน ล็อกมันไว้ก่อน ทบแรก นี่ครับ ดึงไว้ ดึงเข้าไปอีกก็ได้นะครับ เฮาสิได้กะระยะถืกครับนี่ เอามาเบิ่งกรอบพระของเฮาซั่น กรอบพระเฮาหนาก็เฮ็ดกว้างกว่านี้เด้ครับพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้กรอบไอ้พญานาคสิค่อนข้างแคบครับ กรอบบ่หนาล่ะครับ เฮาก็เฮ็ดน้อยๆ ก็ได้นั่นนะ บ่จำเป็นต้องหนาครับ ความหนาความกว้างนี่ขึ้นอยู่กับไอ้กรอบพระเด้อครับ นี่เฮาก็ทบเข้าไปอันที่สองอีก นี่ครับพี่น้อง ล็อกให้มันอยู่นี่ แล้วหลังจากนั้นก็ไขว้กันมาครับ ไขว้กันมาเลยครับ นั่นครับ เฮาก็คือเก่าครับนั่นน่ะ นี่คอยเข้าไป นี่เบิ่งตามผมเฮ็ดเลยครับ เบิ่งตามผมเฮ็ด เฮ็ดให้เบิ่งซ่าๆ เด้อนี่ จกเข้ามาจั่งซี้ ก็ปึ๊บ นั่น เห็นบ่ ล็อกไว้แล้ว นี่ครับ ทบครั้งที่สองครับ เพื่อให้มันแน่นนี่ครับ บอกง่ายๆ ข้างละสองละสองครับ นี่อันนี้ก็เฮ็ดคือกันนี่ครับ นี่สอดเข้าจั่งซี้ สอดเข้าปั๊บ นั่น อีกฝั่งหนึ่งก็เฮ็ดคือกันครับ นั่นครับ แล้วก็ล็อกให้มันอยู่ครับพี่น้อง ล็อกให้มันอยู่ นั่น รูด หลังจากนั้นก็ นี่ครับ หลังจากนั้นก็ไขว้ไป นี่เฮาก็เบิ่งกรอบมัน วัดเบิ่งนำครับว่ามันได้ขนาดบ่ นี่ไขว้มาก็เฮ็ดคือเก่าครับพี่น้อง เฮ็ดคือเก่าบาดนี้ ถักไปเหมือนเดิมเรื่อยๆ จนว่าสิได้ขนาดตามที่เฮาต้องการล่ะครับ นั่นเห็นบ่ เฮ็ดคือเก่าครับ นั่นเพื่อนๆได้แล้วความยาวนั่นนะเอาก็มาวัดเบิ่งได้ ขนาดหรือยังที่เขาถักมานั่นนะเนี่ย วัดเบิ่งครับพี่น้อง เหลือช่องไฟไว้ถ้าดึงประมาณ หน่อยหนึ่งเด้อครับพี่น้องอย่าเอาชิดหลายนี่เห็นบ่เห็นมันเหลือไว้เพื่อหยังเพื่อดึงให้มันแน่นครับแต่ถ้าเอาไปจอดกันหลายมันก็สิดึงบ่แน่นนี่ เฮาว่างเฮาเฮ็ดเป็นเหมือนช่องไฟไว้มาพี่น้องไว้ถ้าดึงไว้เพื่อดึงวันเถอะว่าง่ายๆนะ อาจนี่ก็มามัดครับพี่น้องมามัดนี่เบื้องส่วนมันดีๆนี่ครับนี่เบื้องส่วนมันนี่เนี่ย อย่าไปเอาตัวอื่นดึงเด้อส่วนระหว่างส่วนดึงกันจะได้บ่ยุ่งนี่ครับ จับให้ได้ ขนาดแล้วนี่ครับเอาส่วนต่อส่วนมา ดึงมัดใส่กันครับพี่น้องนี่มัดใส่กันดึงสิ นี่ครับ ดึงไปเลยนั่นนะเห็นบ่มันก็แน่นครับ ดึงแล้วก็มัดให้มันอยู่ล่ะพี่น้องมัดแบบแน่นๆอีกรอบนึงนี่ นั่นดึงให้แน่นเลยกระชับให้แน่นครับ หลังจากนั้นเขาก็มัดปมตัวนี้ไว้ครับมันสิได้บ่สับสนแต่เขาบ่มัดปมตัวนี้เสือกตัวอื่นนึงอีกเขาก็ไปหลงมัดยุ่มใส่กันอีกยุ่งไปหนาครับนี่ นะเห็นบ่นี่มัดส่วนข้างนี้ไว้นี่เนี่ย เขาสิได้ฮู้ บาดนี้เขาก็พลิกมาด้านหลังครับก็เอาส่วนอีกสองอันมาใส่มัดใส่กันคือกันครับ นี่ครับ ดึงให้แน่นครับอย่าดึงส่วนผิดนะครับนี่ มัดเป็นหมายไว้คือผมว่านี่ครับเห็นบ่มันก็สิบ่ผิดนะ นั่นเรียบร้อยครับ บาดนี้ข้างนี้เขาก็มัดคือกันครับพี่น้องเห็นบ่ข้างหน้าก็แน่นกระชับ นี่ข้างหน้านี่เขาก็มัดคือกันครับมัดเป็น นี่ไว้ มัดเป็นจุกแหวงสิละมัดไว้เพื่อสิได้บ่หลงนี่ เนี่ยมันก็สิเป็นส่วนสองส่วนยงสิแม่นว่าล่ะพี่น้องนี่เขาก็มาขึง นี่ เขาก็มาทำการขึงบานที่ถักห่วงเลยพี่น้อง ห่วงผมก็สิเอาส่วนเสือกที่มันเสร็จเหลือๆโผล่มานี่แหละครับ ผู้ใดที่ว่าส่วนเสือกโผล่บ่หลายก็ตัดมาถักใหม่ก็ได้ครับพี่น้องบ่ยากนี่ผมสิเอาส่วนเสือกตัวนี้เลยเฮ็ดเห็นบ่ สิมีสองอันนี่สองอันมันโผล่มาก็สิมาเฮ็ดเป็นห่วงต่อมาเลยครับ ที่ได้บ่ต้องเอาเสือกตัวอื่นมาถักนี่มันก็สิต่อกันมาเลย ขึงให้ตึงครับ หลังจากนั้นก็ถักครับพี่น้องนี่ถักไล่แบนนี่ทับข้างบนก่อน หลังจากทับข้างบนแล้ว นี่ค่อยๆเฮ็ดให้เบิ่งแล้วก็ลงรางครับพี่น้องลงราง นี่ เป็นลายแบนธรรมดาเลยล่ะพี่น้อง นี่เขาก็ถักไปจนกว่าสิได้ว่าขนาดที่เขาต้องการเขาสิเอาห่วงใหญ่หรือห่วงน้อย ก็แล้วแต่เฮาครับ แต่ว่าส่วนมากก็บ่ต้องไปเฮ็ดห่วงใหญ่มากหรอกครับ มันสิให้มันพอดีพอดีมันจังสวยงามครับนี่ นี่ครับ มันก็ถักจนว่าเฮาได้ขนาดนั่นละขนาดที่เฮาต้องการว่าเฮาสิเอาห่วงใหญ่หรือว่าห่วงน้อย ตามที่เฮาต้องการนี่เห็นบ่ ถักขึ้นถักลงสิล่ะครับพี่น้องง่ายๆครับ ไปลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อลองเฮ็ดเบิ่งถ้าเฮาบ่ลองเฮาก็บ่ฮู้เด้อครับ นี่เป็นเทคนิคง่ายๆครับ สอนวิธีทำแบบง่ายๆนะครับ ที่ได้บ่ยุ่งยาก จันแบบหลายอันนั้นมันก็สิยากไปหนาครับ เฮาเฮ็ดเบื้องต้นก่อนนี่ครับ สอดขึ้นสอดลงง่ายๆครับพี่น้อง ปึ๊บนั่น ได้ห่วงแล้วบาด นั่นครับได้ขนาดที่เขาต้องการแล้วเขาก็มามัดใส่กันล่ะพี่น้องมัดใส่กันให้มันอยู่ นี่จับสนวางสนระวางสนนะมามัดใส่กัน นี่โค้งมาเลยครับโค้งมาให้มันเป็นห่วง มัดให้อยู่พี่น้อง มัดให้แน่นให้หนาแล้วก็ ตัดสนมันกับไฟแช็กล้นครับพี่น้องไฟแช็กล้นเด้อเพราะว่าเชือกพวกนี้มันสิถือไฟแล้วมันก็สิยุ่มด้วยกันครับ มันก็สิเก็บรายละเอียดได้ครับนี่ แค่นี้แหละครับพี่น้องนี่เขาก็ได้แล้ว น้องก็ลองหาเอาวัตถุมงคลหรือว่าเอาก้อนหินก้อนหยังมาถักเล่นเบิ่งก่อนก็ได้ครับ เป็นการฝึกไปในตัวเอาพระที่เฮามีน่ะมาลองถักเบิ่งครับ ด้วยเทคนิคแบบง่ายๆครับ นั่น นี่น่ะเห็นบ่เป็นห่วงแล้วนั่นเห็นบ่เป็นห่วงไว้ถ้าสอดใส่เสือก ใส่สร้อยที่ใดครับ นี่ครับผมสิเอาอัน ไม้ตะเกียบมาแย่ให้มันเป็นหูสวยๆครับนั่นเห็นบ่มันสิเป็นหู หลังจากนั้นก็ตัด ลนไฟครับ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเป็น ถักกรอบพระแบบง่ายๆครับแบบ ไม่ต้องยุ่งยากหลายขั้นตอนครับ เทคนิคง่ายๆครับนี่อยู่แน่นครับผมก็สิเอาสอยมาใส่กันบัดสอยมาใส่ สอยมาใส่แล้วเห็นบ่ สวยงามเลยครับ นั่น นั่น นี่ครับ เป็นอันว่าเสร็จเพื่อนๆ ถักกรอบวัตถุมงคลแบบง่ายๆครับ ให้เพื่อนๆไปทดลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟัง ฝึกฝนไว้ครับ เป็นอาชีพในวันข้างหน้า เอาไปทำการเป็นสินค้าไว้ค้าไว้ขายได้เด้อครับเด้อ เป็นอาชีพได้แล้ว เว้าง่ายๆ มื้อนี้แค่นี้แหละครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ
Show you off in Lambos out on Collins. I be
<laughs>